สวัสดีครับป๋าป๋าชื่ออะไรครับ
ชื่อ เหลงสังสมานันท์
ครับ
อยู่อำเภอนางรอง
อืม อายุเท่าไหร่ครับป๋า
อายุเจ็ดสิบ
อายุเจ็ดสิบนะครับ ตอนแรกๆป๋าเป็นป่วยเรื่องโรคอะไรครับ
เบาหวานความดันไขมัน อุดตัน
อืมเบา เบาหวานนี่เบาหวานตอนตอนตรวจขึ้นเท่าไหร่ครับ
โอ้ประมาณ หก มันสี่สิบปีแล้วนะที่เป็นมาเนี่ย
อ๋อ ก่อนที่จะกินเมื่อสองวันสามวันนี่ไหมจ๊ะเอ่อป๋า
เนี่ยผมมากินเนี่ย เนี่ยเนี่ยที่ผมถือไว้เนี่ย
อ๋อครับ
รู้สึกว่าดีมาก และใครไม่เชื่อและผมไม่เคยออก
อืม
ผมกินมาหลายบริษัทเหมือนกัน ไม่ใช่ หนูลองยานะครับ
อืม
ผมก็อยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนมันดีแต่ตอนนี้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันตอบโจทย์จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชามือชาเท้าเอาอยู่ ไอ้ที่ลุกก็โอย นั่งก็โอย เออกำไม่ได้อะไรไม่ได้ จับช้อนก็ไม่ได้จับอะไรก็ตก แต่ตอนนี้มือผมดี
อ๋อป๋าป๋ากินได้กี่วันนะป๋า
สี่วันเนี่ย
อ๋อป๋ากินได้สี่วัน จากมือกำไม่ค่อยได้กำได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้นี่แหละครับ โอ้โห ตรงนี้ต้องขอขอบคุณถั่งเช่าป๋า
ผมขอบคุณชั้นเช่ามาก
ครับ
และขอขอขอบคุณ
อาจารย์มโนด
ผู้นำ
อาจารย์มโนด
ที่เอาของดีๆมาให้ผมกิน และผมขอย้ำอย่างเดียวนะฮะ ไม่แพงอย่างที่คิด อย่าคิดว่าแพงนะครับของอะไรอ่ะ สมุนไพรมันตอบโจทย์ได้ คุณกินยาหมอ โรงพยาบาลเราก็กินแต่เราไม่ได้ มันก็เหมือนกับเราไปหากินธรรมดาเป็น เป็นตามหมอนัดเราก็ไปตามเวลาของหมอนัด แต่มันก็เหมือนเรากินสารเคมีชนิดหนึ่ง
อ๋อ
ผมบอกตามตรงนะ
ครับ แสดง
สมุนไพรทุกอย่างตอบโจทย์นะครับ
ครับ ตอนนี้
ลองดูฉันเช่าตัวนี้ ทุกท่านน่ะ จะจะพูด เสียงเดียวกันกับเหมือนผมเป็น
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้ป๋ามั่นใจแล้วนะครับ
มั่นใจครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ขอบคุณครับป๋า โอเคครับ